นะคะ เดี๋ยวรุ่นต่อไปบ้างดีกว่า รุ่นต่อไปมาเลย
รุ่นต่อไปนะครับ ก็ตัวนี้ก็อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็คือ แอล จี ครับ
แอล จี อืม
แอล จี เนี่ยอย่างที่ทราบว่าหลายคนจะรู้จักกับ แอล จี ที่เป็นโทรศัพท์ทัชสกรีนมาหลายรุ่นละ นี่ก็อีกหนึ่งรุ่นนะครับก็คือ
ค่ะ อืม
แอล จี Cookie Plus สามจี นะครับ หลังจากที่เริ่มรุ่นที่แล้วเนี่ยจำกันแน่คือจะมีทั้งพรีเซนเตอร์อย่างโตศักดิ์สิทธิ์ที่แบบหลายคนกรี๊ดกันเหลือเกิน
อืม อ่ะ
แอล จี ก็ออกรุ่นใหม่ครับ แอล จี Cookie Plus สามจี ครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าต้องบอกคอนเซ็ปต์กันไว้ก่อนเลยว่า แอล จี ตัวนี้เนี่ยเป็นโทรศัพท์มือถือที่ออกมาในราคาที่ ไม่แพง
อ่ะฮะ
แต่ใช้งาน สามจี ได้
อืม
ซึ่งสามจี เนี่ยหลายคนเริ่มตื่นตัวแล้วว่าเอ้ยมันมีสามจี
ใช่
แล้วนะครับ เรามีระบบที่จะเชื่อมต่อได้เร็วขึ้น
ค่ะ อ่ะ
แอล จี ก็เลยมาเจาะตลาดตรงนี้โดยเฉพาะนะครับ
อืม
ในกลุ่มของตัวเครื่องเนี่ยครับ ก็อย่างที่ทราบก็คือในส่วนของหน้าจอนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นแบบ ที เอฟ ที ที เอฟ ที Resistive Touch Screen นะครับ User Interface เนี่ยเป็นคอนเซ็ปต์เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้มี widget แล้ว Samsung Widget ตัวนี้จะเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นเป็นลักษณะของการเคลื่อนไหวใน สาม หน้าจอ
อ่า
นะครับ ก็จะมีทั้งส่วนของเรียกว่า Live Square นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาคุยกันว่า Live Square เป็นยังไงนะครับ เป็นแบบ Contact นะครับ แล้วก็แบบ Feature นะครับ
Contact อ๋อ
ซึ่งแน่นอนว่าก็จะมีรูปแบบของ Widget คล้ายคลึงกัน ก็คือสามารถใช้งาน Widget ได้
อ๋อ ก็คือเราก็ดึงออกมาจะใช้อันไหนก็ดึงออกมา
กัน ถูกต้องคล้ายนะครับใช้ได้เหมือน
หรือหรือไม่ดึงได้ไหมคะสมมติอ๋อไม่ดึงก็ได้
ได้ครับไม่มีปัญหา เพราะว่าเราสามารถที่จะดูด้านในได้ด้วยเหมือนกัน
อื
ครับ นี่ก็เลื่อน
ม อันนี้เข้าไปข้างในก็คือ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนว่าเป็นเป็นไอคอนนอกแล้วกดเข้า
ใช่ อันนี้คือไอคอนเมนูหลัก
อ่า อุ้ยเยอะเหมือนกันนะคะ
เยอะ อันนี้ อันนี้แบบเห็นครั้งแรกโอ้โห เยอะเลยเยอะเลยเต็มไปหมดเลย
เต็มไปหมดเลย จะใช้กันหมดไหมคะเนี่ยเยอะมากเลย
เลือกไม่ถูก เลือกไม่ถูกเลยทีเดียวนะครับ ในส่วน
อันนี้ที่มันเยอะขนาดนี้เพราะว่าต้องการจะรองรับระบบ สามจี ด้วยหรือเปล่าคะ หรือไม่เกี่ยวเลยแค่เป็นโปรแกรมที่เขาเพิ่มขึ้น
ไม่เกี่ยวเลยคือนี่เขาเขาตั้งใจมาใส่ให้ทางลูกค้าโดยเฉพาะเลยนะครับ
อ๋อค่ะ
ในส่วนของตัวเครื่องส่วนหนึ่งนอกจากเป็นทัชสกรีนแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีส่วนกล้องที่ช่องด้านหน้าด้วยนะครับสำหรับงานวิดีโอคอลนะครับ
อืม
ใช้งานวิดีโอคอลพูดคุยกันนะครับปุ่มด้านล่างมีปุ่มโทรเข้าโทรออกนะครับ
อ่า โอ้
แล้วก็ปุ่มวางสาย แล้วก็เป็นปุ่มเครื่องในตัวนะครับปุ่มเข้าใช้งานเมนูหลักนะครับ
อืม ค่ะ
ด้านซ้ายก็มีปุ่มเพิ่มลดระดับเสียงนะครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ อันนี้แบบแกะ
อ่า
แบบแกะ นะครับ
อันนี้เขาก็แบบคือ save ฝุ่นฝนจะได้ไม่เข้าอ่า
อ่าใช่ นี่เป็นปุ่มช่างครับ ด้านขวานะครับ ก็มีกล้องถ่ายภาพ
กล้องถ่ายภาพ
นะครับปุ่มกล้องถ่ายภาพนะครับ ด้านหลังมีปุ่ม ด้านบนนะครับผู้ปิดด้านบนคือปุ่มล็อกเครื่องนะครับแล้วก็ช่องเสียบหูฟัง
อืม
สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับช่องร้อยโทรสายโทรศัพท์นะครับ
อืม
ด้านล่างมีช่องไมค์
อืม
ด้านหลังก็มีซิมการ์ด แล้วก็มีกล้องที่จอสามล้านพิกเซล
อืมอืม
นะครับ โดยรวมๆแล้วเนี่ย ในส่วนของฟังก์ชันตัวเด่นของตัวนี้เนี่ย นอกจากตัวตัวของที่มันมันเคลื่อนไหวได้สามหน้าจอเนี่ย สิ่งที่เด่นที่สุดของมันคือเรื่องของ Live Square
อืม
Live Square เนี่ยเป็น ยู ไอ ที่ทาง แอล จี เนี่ยเลือกตั้งใจที่จะให้มันเป็นลูกเล่นใหม่ที่เป็นกิมมิคเล่นๆที่น่ารักน่ารักนะครับ
อืม อืม
สังเกตดีๆว่าเวลาโทรศัพท์เข้าเนี่ยเราจะมีขึ้นมาว่า หนึ่ง missed call โดยคุณ A โทรมาคุณ B โทรมาแต่เนี่ยพอมีตัวนี้แล้วเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นรูปน่ารักเป็นรูปตัวคน
อ่า ดูเป็นอันนี้เราต้องเซตเองหรือเปล่าคะ
อ่าอย่างเมื่อกี้อ่าต้องทักเองแต่มีน้องเจงจี้มีคุณน้องเจงจี้โทรเข้ามานะครับ
อ่า
ผมก็กดเข้าไปน้องเจงจี้ก็จะรู้ว่าน้องเจงจี้โทรมานะ โทรมาที่หนึ่งครั้ง โทรมาโทรมาหนึ่งครั้ง มีอีเมลของน้องเจงจี้ยี่สิบแปดอีเมลเข้ามาหาผม
แรง
แล้วนะครับ แล้วมี message เข้ามาผมถึงหนึ่งครั้งนะครับ
ไม่ส่งไปเยอะมากเลยนะคะเนี่ย
ไหนก็จีบกันอยู่นี่เราก็รู้กันอยู่นะ
ใช่ ส่งด้วยพลังจิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะ
<laughs> แล้วก็นะครับก็จะมีเราก็สามารถที่จะตั้งค่ามันได้นะครับโดยที่เราสามารถที่จะตั้งค่าว่าจะเป็นในส่วนของตัวเป็นเป็นตัวเด็กผู้หญิงผู้ชาย
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นที่จะเป็นว่าโอเคนะครับเดี๋ยวดูเป็นผู้หญิงผู้ชายเป็น รูปแบบของสวนสัตว์อ่าเป็นเป็นคนก็ได้นะครับหรือเป็นเป็นหน้าจอเปล่าๆก็ได้
อ๋อมีให้เลือกหลายตัว อืม และนี่สามารถแบบว่าแบบอัพเพิ่มเติมได้ไหมคะรูปที่เป็นตัวคน
ตัวนี้เนี่ยเขาเขาล็อกเอาไว้อยู่นะครับก็จะมี human นะครับเห็นไหมครับดูซูบางทีเป็นแบบมันน่ารักน่ารักเป็นสัตว์ก็ได้
เอาเขาล็อกเอาไว้ เอายังมีข้างในมีข้างในไม่ให้เลือกอีกอ่า
ใช่ ซึ่งส่วนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันมันต่างกันยังไง มันเหมือน Call History ขนาดนึงครับ คือเราสามารถที่จะรู้ได้ว่า Call History เราเช็คได้เลยว่าคนคนนี้เขาทำอะไรกับเราบ้าง
อืม
มีอะไรมีมีการเชื่อมต่อสื่อสารอะไรกับเราบ้าง
อืม
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกี่คนกี่คนเนี่ยก็ใช้ Live Square ได้ ซึ่ง
อืม
มันการพัฒนาของตัว Call History ที่มันดูน่าสนใจมากขึ้นนั่นเองนะครับส่วนของ
อ่า
Live Square นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ที่อย่างที่บอกก็คือเรื่องของการใช้งานพวก เอ่อในส่วนของที่เป็น Social Hub นะครับ ก็เหมือนเดิม Facebook Twitter MySpace รองรับหมดนะครับสำหรับตัวนี้ก็คือเชื่อมต่อ สามจี แล้วเนี่ย จะไม่มีการใช้งานพวกอีเมล หรือว่า Social Hub ทั้งหลายเนี่ยมันไม่ใช่ไง
อืม
มันต้องมีให้ครบนะครับกล้องดิจิตอลเป็นสามล้านพิกเซลนะครับ ถ่ายวิดีโอได้ในตัวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของลูกเล่นเขาเรียกว่า
อ่ะ
Pocket App
ค่ะ
นะครับ ให้น้องแจงที่ดู
อันนี้ Pocket App มีอะไรบ้างคะ
Pocket App นะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่ น่ารักน่ารัก แบบว่าไม่ได้ใช้งานจริงจังหรอกแต่มันดูน่ารัก
อืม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 
นะครับวันเกิดเนี่ยน้องแจงจี้ในเค้กเนี่ยน้องแจงจี้ต้องทำอะไรก่อนเป่าเค้กหรือเปล่า
เป่าเค้กอ่ะ
น้องจี้ต้องเป่าเค้กถูกไหม
อ่ะแล้ว
เราต้องเป่าเค้กในการจะจะอุ้ย happy birthday เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วครับ
แล้วยังไงนี่เป็นยังไง
เดี๋ยวนะฮะ
คือเดี๋ยวนี้ไม่มีเค้กแล้ว เป็นเทียน
เป่าครับน้องจี้เป่าเป่าด้านล่างครับเป่าด้านล่าง
เอาตรงไหนอะตรงนี้เหรอ
เป่าด้านล่างอ่ะเป่า
ไม่ดับ
ดูนะฮะ
อ่า
เทียนก็จะดับไป
แล้วมันรู้ได้ไงอะ
อ่ะลองที่เราอีกทีให้อีกที
เดี๋ยวนะ
ดับ
อ้าวโอ้ยเก
เทียนก็ดับเลยนะฮะ มันเป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆขอ๋งพี่บอกว่ามันน่ารักน่ารักอะผมผมรู้ว่ามีคนหนึ่งมีมีคนในออฟฟิศคนหนึ่งอะ เอาเค้กมาให้แฟน แล้วฉันนี่เป่าเค้กเค้ก
คือให้โทรศัพท์มือถือด้วย
อ่า ให้โทรศัพท์มือถือไปด้วยแต่ก็ทำเป็นว่าทำเป็นว่าอ่าจุดเทียนที่รักวันเกิดแล้วก็เป่าอ่าเก๋เก๋ไปอีกแบบใช่
เอ้ยน่ารัก ที่รักวันเกิดบาเทียแล้วก็ให้โทรศัพท์มือถือ
เก๋ไปอีกแบบใช่ไหม
อืม จริงๆให้โทรศัพท์มือถือวันเกิดก็โอเคนะคะค่ะ
ก็โอเคแล้วใช่ไหมฮะ ซึ่ง ซึ่งนอกซึ่งนอกจากว่าที่เป็นในส่วนของไอตัวปอกเทียนแล้วเนี่ย
ค่ะ อ่ะ
เราก็จะมีทั้งเรื่องของการใช้งานว่า My Selector นะครับว่าบางคนเป็นคนบอกว่า
อ่ะ
กินข้าวดีไม่ดีเอาไม่เอากินร้านนี้ไม่ดีไม่เอาเลือกยากเรามี
อ่ะ อ่ะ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 
My Selector ครับ เลื่อน yes หรือ no yes หรือ no กินร้านนี้ไหมกินร้านนี้ไหมกินร้านนี้ไหม
ไม่ถึงเลือกให้เราอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าอ่ามันเหมือนเราคิดไม่ได้จริงไง
อ๋อ
เอาไม่เอาเอาไม่เอา
เหมือนคล้ายๆแบบเหมือนเหมือนเสี่ยงดวงให้เรานิดนึงตอบให้เราหน่อย no
ตัดสินใจไม่ได้อ่าอ่า no บอกร้านนี้ไม่กินละไม่กินละกลับบ้านแล้วเปลี่ยนร้านอื่นเป็นต้น
จริงเหรอ นี่ถ้าเกิดมีคนถามบอกว่า
เจงจี้สวยหรือเปล่า
โอ๊ยแรง
เนี่ยเราก็จะดูกันว่าเนี่ยเราก็จะเดากันดู
โอ๊ยตายแล้วมันจะออกว่ายังไงเนี่ยตายน่ากลัวมาก
อ่าครับลุ้นกันเพื่อลุ้นกันใหญ่เลยอ่ะ
น่ากลัวมากไม่ดูได้ไหมคะ <laughs> โอเคค่ะมันบอกว่า
<laughs>
yes ที่สุดเลยทีเดียวนะคะโอเคอ่ะ
yes <laughs> นะ โอเคนะครับแล้วก็จะมีส่วนอื่นนะครับที่นอกจากจะเป็นของ My Selector หรือว่าในส่วนของเป่าเทียนก็มีอีกอะไรให้มากมายอีกให้เลือกใช้กันดูนะครับ
อืม
แล้วก็ในส่วนของการเชื่อมต่อเนี่ยต้องพูดนิดหนึ่งว่าตัวเครื่องเนี่ยรองรับทั้ง สามจี
อืม
Edge แล้วก็เรื่องของ Bluetooth แล้วก็ ยู เอส บี นะครับโดยรวมๆแล้วเนี่ย โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เนี่ยเป็นโทรศัพท์มือถือที่ ผมมองว่าให้ เหมาะมากๆเลยกับคนที่ใช้งานในส่วนของที่เป็น โทรศัพท์มือถือขนาดรุ่นแรกครั้งแรกหรือว่าชอบที่จะเชื่อมต่อหรือชอบที่จะมีการ
อืม
connection กันตลอดเวลานะครับมันเหมาะสมมากๆเลยเพราะว่าตัวนี้รับ
อืม
สามจี ด้วยต่อ Edge ด้วยนะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยโทรศัพท์มือถือราคาไม่แพงนะครับเหมาะมากๆสำหรับเด็กมัธยมต้นมัธยมปลายที่อาจจะมีกำลังทรัพย์ไม่มากนะครับน่าจะเหมาะสมที่สุดนะครับส่วนสำหรับบุคคลทั่วไปอย่างผมเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เพราะว่าโทรศัพท์มือถือแบบนี้เนี่ยมันมีขนาดพกพาง่ายสะดวกแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันมีหลายสี
อืม อืม อ่ะ
สีดำสีแดงแล้วก็สีเทานะครับก็มีให้เลือกกันนะครับโดยที่ราคาจำหน่ายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
อ่ามีสีอะไรบ้างสีแดงอ่า อ่า
ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
อ๋อเหรอคะไม่ไม่แพงเลยนะ
ใช่ครับ กับโทรศัพท์มือถือที่ใช้
คือใช้
สามจี ได้ด้วย
ใช้แล้วมันมันทำอะไรได้เยอะเยอะมากๆด้วยอะค่ะอ่า
ครับ
น่าสนใจ แอล จี นะคะก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะมีรุ่นนี้ก็เอาลองเก็บไว้สักรุ่นหนึ่งก็แล้วกันนะคะ